ก็กำลังมานะครับหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพนะครับ โนนนะครับรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพ ตอนนี้รถเร็วหนึ่ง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 เพิ่งออกจากจันเสนมานะครับ รถล่าช้าแปดสิบสองนาทีตอนนี้ อะไรกันวะ มีรถมอเตอร์ไซค์ไปหนึ่งคันนะครับ กำลังมานะครับรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพ มาแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพ น่าจะเป็นรถมอไซค์นะครับเออรถมอไซค์แหละขึ้นไปหนึ่งคัน ไปส่งที่ไหนเนี่ย ขอดูหน่อย <laughs> ไปส่งที่บ้านตาคีนะครับ อ่า นี่นะครับมอไซค์คันนี้ก็จะไปลงที่สถานีบ้านตาคีนะครับหนึ่งคัน มาแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพ เอาสตอมทางทางขบวนนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเพิ่งออกจากจันเสนมานะครับตอนนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเพิ่งออกจากจันเสนมานะครับตอนนี้รถล่าช้าแปดสิบสองนาทีนะครับล่าสุดที่ดูมา ส่วนขบวนเจ็ดตอนนี้นำหน้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมาแล้วหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพ บางทีเราก็จะไม่หลีกกันนะครับนะอาจจะไปหลีกที่นครสวรรค์ไม่ก็เขาทองประมาณนี้ เอาสตอม สี่หนึ่งสี่เก้าทางขบวนครับ นี่นะครับ สีสดใสนะครับ จะถ่ายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงก็ลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงที่เรียบร้อย ขบวนรถที่จอดเทียบเชิญใช้ถือเป็นขบวนรถเดี่ยวเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง
เราจะรอเวลาออกตอนเที่ยงสามนาทีนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
นี่นะผู้คนขึ้นลง
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมแสงเวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีค่ะ
รอตอน สิบสองนาฬิกาสามนาทีนะครับ จอดรอนานหน่อยประมาณสิบห้านาที นะ ก็ ตอนนี้นะครับ อยากจะบอกว่า ตอนนี้รถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งเพิ่งออกจากจันเสนมานะครับ รถล่าช้าแปดสิบสองนาที น่าจะมาถึงชุมแสงราวๆเกือบบ่ายโมง ไม่ก็ตอนบ่ายสองที่รถจะมาถึง นะครับอ่ะ ระหว่างที่เรารถออกเราก็เดินดูบรรยากาศรอบๆไป อาจจะถ่ายคลิปเดียวหรือสองคลิปประมาณนี้ อ่ะ อาจจะถ่ายคลิปเดียวก็ได้นะครับนะแล้วก็แยกคลิปกันไปว่าคลิปนี้จอดคลิปนั้นออกอ่า ก็แยกไปสองคลิปมาถูกแล้ว หนึ่งหนึ่งสองนะครับเด็ดชัยกรุงเทพ หลังจากที่รถจอดชุมแสงเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับผมพูดให้ฟังเลย เดินไปเดินมาก่อน ให้ดูตัวรถนะครับนะ หลังจากที่ รถเร็วหนึ่งหนึ่งสอง ออกชุมแสงไปแล้วนะครับผมจะพูดสองรอบ รถไปจอดทีนึงที่ทับกิจปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรีหนองโดนบ้านหมอท่าเรือดอกมิวัดชุมทาบ้านภาชี พระแก้วมาพระจันทร์อยุธยา บางปะอินเชียงราก รังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขน ชุมทางบางซื่อ สามเสน ไปสิ้นสุดที่สถานีกรุงเทพนะครับนะ ส่วนทางนู้นก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นไปนะครับ อ่า โอเคขึ้นไปแล้วนะครับรถมอเตอร์ไซค์อ่า ยังขึ้นไม่ได้ครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็กำลังขึ้นไปนะครับ รถออกตอนเที่ยงสามนาทีนะครับไม่ได้รอหลีกอะไรรอเวลาออก เท่านั้นเองโอเค ตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสุดยอดครับ นี่นะครับเรียบร้อยอ่า โอเคจบคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวไปถ่ายทีนึงตอนรถออก